สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ultra Fishing กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว DX Key Ultraman Trigger Sky Type นะครับ นี่นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะออกมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องไว้ข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวคีย์ อุลตร้าแมนทริกเกอร์ สกายไทป์ นะครับ ออกแนวแบบสีน้ำเงินนะครับ กล้องโฟกัสไหมโอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมา อันนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวลองดึงที่คั่นถ่านออก อันนี้ยังกดไม่มีเสียงนะครับ เพราะยังมีที่คั่นถ่านอยู่ นี่ดึงออกมาแล้วนะ อุลตร้าแมนทริกเกอร์ สกายไทป์ นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับ โอเค กล้องโฟกัสหน่อย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น sound mode ดูนะครับ อุลตร้าแมนทริกเกอร์ สกายไทป์ นะครับ ลองกดดูเล่นเสียงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นกลับวนมาเป็นเสียงแรกกันนะครับ โอเค กลับมาเป็น HyperKey Mode กัน เดี๋ยวเราลองมาเล่นกับตัว GUTS สปาร์คเลนกันดูนะครับ กล้องโฟกัส วันนี้มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน โอเค กล้องโฟกัสไหมเนี่ย โอเค ลองกดลูกเล่นเสียงต่อเลยนะครับ ก็จะวนมาเสียงแรกกันนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นเป็นโหมดปืนกันดู โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปขอไปปิดไฟก่อนนะครับ โอเค ลั่น
Ultraman Trigger Sky Type. Ground Mode. Ultraman Trigger Sky Type.
โอเค มา เดี๋ยวเรามาเล่นกับ HyperKey เอ้ย Hyper เอ้ย GUTS Spark เล่นกันดู
Hyper Key Mode. Ultraman Trigger Sky Type. Run Bolt.
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูลูกเล่นเสียงกันดูนะครับ ก็จะวนมาเป็น ก็วนกลับมาเป็นเสียงแรกนะครับ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ